สวัสดีครับ ผมเป็นแอดมินเพจ LutosShop นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนรหัสเกม PES แบบง่ายๆนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเปลี่ยนอีเมลแล้วนะครับ แอดจะเป็นคนเปลี่ยนให้เราเนาะ แล้วก็หลังจากเราเช็คว่าตรงปกแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนรหัสนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้รหัสนั้นคนเดียวนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาหน้าเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ สังเกตช่องแรกครับ กดล็อกอินเข้าไปเลย ให้เราเอา password อีเมลนะครับ ที่แอดให้เรามา กรอกเข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย พอกรอกเสร็จ ดูช่องอีโมจินะครับ ข้างบนกับข้างล่างต้องเหมือนกัน โอเค กดล็อกอินเข้าไปเลย ล็อกอินเสร็จกด next time นะครับ หน้านี้ไม่ต้องไปสน โอเค สังเกตที่ช่องแรกนะครับ จะเป็น view edit นะครับ register นะ information กดเข้าไป ถึงหน้านี้แล้วก็ให้มองที่อีเมลเรานะครับ อีเมลเราจะอยู่นี้เนาะ password ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ สองช่องนี้เนาะ สองช่องนี้ ช่อง 1 ช่อง 2 เอาที่เราจำได้นะ อย่างแอดนี่จะเอา 1 ตั้งไป เอาที่เราจำได้นะครับ พอตั้งเซตทำไง เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ กด next เข้าไปเลย ถึงหน้านี้ไม่ต้องไปสนใจครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย กดอัปเดต เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการเปลี่ยน password ID Game PES เรียบร้อย กด เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะ แล้วก็ไปกดไลค์เพจ Facebook ของแอดด้วยนะครับ เพจนี้เนาะ กดให้แอดด้วยนะ ขอบคุณมากครับผม